ผมว่าละนะ มาเอาไปหน่อยเถอะนะครับ ตัวนี้ครับตัว Volvo วี ห้าสิบ หาเนื้อคู่มานาน เหมือนเราเป็นพ่อสื่ออะแบบ อยากหาเนื้อคู่ให้เขาอะอาพับมากเลยคันนี้เป็นตัว Volvo วี ห้าสิบ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เองนะครับ ใครจบเงินสดเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้นะคันนี้หรือจะผ่อนก็ได้ หก ปีเพียง หกพัน กว่าบาทนะฮะตัวนี้เลยปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะครับ สภาพดีมากนะ ดูรอบคันหน่อยนะ คันนี้ก็เป็นล้อแม็กเดิมด้วย เบรกคู่หน้าเป็นดิสนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่จากมองข้าง มี rack หลังคาให้ด้วยนะโอ้โหเป็นตัวแวน ระบบเบรกคู่หลังก็เป็นดิสเช่นกันเลยนะครับ คันนี้นะผมก็ไม่รู้จะ present อะไรนะนะ present ไปหลายทีแล้ว ก็ยังหาคู่ให้เขาไม่ได้นะ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ปัดฝนหลังนะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับ อยากดูอะไรมากกว่านี้ ทักผมเข้ามานะครับ อยากฟังเสียงเครื่อง อยากดูห้องเครื่อง อยากดูตรงจุดไหน บอกผมได้นะครับผม ผมอยากให้เขาเจอเนื้อคู่สักทีครับ มาไปเลยครับ